สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ก็มาพามาอยู่กับ
เลี้ยง
เกาะของพ่อหลบพ่อหลบเราออกมามาไหมพ่อหลบสวัสดีครับผม
เลี้ยงเลี้ยงอยาก
พ่อหลบสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอามาไหมที่นี่นะสายหูเนี่ย
ครับเอามาไหม
เอ้ยแม่ลูก
เอามาลงรถแล้วครับ
พ่อพอดีเลย
เอามาลงรถแล้วดาบมาพอดีนะ
เออพามาเบิ้งสายหูพี่น้องมื้อเนี่ยพี่
<laughs> พูดละหัว
เราเล่นสายหูได้เล่นของใหญ่ได้เนี่ยสูงร้อยห้าสิบกว่าหมดแล้วแม่เขาเนาะ
ร้อยห้าสิบกว่าอยู่ครับ
อืมแม่เขาทับจังนี่เหรอพ่อ
ทับแล้วผ่านนะครับ
อืม สีแดงสมัยก่อนเนี่ยบักงามเลยเนาะตัวนี้เนาะ
ครับ
เบิ้งลูกเขาครับพี่น้อง
ทับผ่านแล้ว
มาเล่นน้ำเราว่าจะมาเบิ้งว่าอันเรามักเลี้ยงงัวโค้งเนี่ยพ่อลบเนี่ยบ้านนี้ก็มาเห็นตัวไม้มาเล่นของแท้แล้วบ้านนี้ <laughs> ตัวงามๆเลยเนี่ย เอาจังไหนพ่อหลบยังซื้อง้อสายเล่นสายนี่เอาพ่อหลบมักจังไหนเอามันเนาะ
มัก
ที่ซื้อง้อ
มักเพราะอีหยังมันมักว่าอีหยังมันว่าที่
เออเออเอา เออ จังจังไหนคือมัก
ความมักนี่ของมันเบิงอันนั้นมันเบิงบ่ มันเบิงอิ่มตา
อืม
เบิงย้ำเดี๋ยวพวกขี้ข้านครับมันง้อห้างนี่ครับมัน
อืม
ขี้ข้านเกี่ยวหญ้าให้กินแล้วเนี่ย
อืมสีแดงเอาดิเอางามไว้ก่อนแล้ววะดิ
เอางามไว้ก่อนละ
<laughs> เอาอย่าครับถ่ายเบิ้งสายหู ว่าได้เอาขากล้องมาน้ำมาเนี่ยว่าจะมาเบิ้งเด่นน้ำเราซื้อ
ความมัก
เอามาลายบันไดนะครับเนี่ยพ่อ
เอามาสามสิบกว่าครับ
อืม
แม่ลูก
สามสิบต้นๆเนี่ยเนาะ
ครับสามสิบเกินไปหน่อยๆเองดอก
อืมสามสิบสามสองเลยบอกเหรอ
บ่ถึงดอกครับ
อืม
สามสิบเอ็ด
ค่ารถค่าลาก็จะเป็นประมาณนั้นเนาะประมาณสามสิบสองแล้วเสียไปรถเนาะ
เออค่าบวกค่ารถค่าลาไปอีกก็จีแมนอยู่ดอก
สามหมื่นสองพันสถานะแม่ทับแล้ว
แม่ทับผ่านแล้ว
ได้จักเดือนแล้วเนี่ย
ได้ สามเดือน สามเดือนกว่าแล้วครับ
อืม แล้วก็ลูกก็ใหญ่แล้วเนาะ
ลูกก็ใหญ่แล้ว
โอ้นี่แหละครับ คันมันงามมันก็ขายตัวมันเองเนาะว่านะครับเนาะเออก็ขายให้เบิ้งนะครับ
ครับ
งามก็ขายตัวมันเอง เรามาเลี้ยงไว้ว่าได้พามาเบิ้งตัวที่เราซื้อของโค้งมานั่นตัวบักใหญ่คือกันนั่นนะครับเราซื้อมาไว้นะ
คุณเอาไปล่ามไว้ข้างนอกคุณมูนั่น
กินหญ้า กินหญ้าดีดี
มูนั่นก็กินยาดีกินเฟียงดี
อืม ก็ว่าจะมาเลี้ยงเอาลูกไว้ติเนี่ยครับ
เอาคันมันถ้าหากว่ามันพอได้ขายซื้อมาขายไปนี่แหละครับ
เก็บไว้เนาะ
เออทิ้งไว้
มันงามมันงามมันมัก
ถ้าหากว่า ยามเขาอันนั้นก็
มันมี
มีคนมักน้ำก็ปั่นเพิ่นไปเลี้ยง
ปั่นไปว่าติแต่ช่วงนี้มันเป็นหนาซื้อยังว่าเนาะ
ปั่นไป ครับช่วงนี้มันเป็นนะพอซื้อก็เลยเอามา
อืม นี่ครับลูกเขาอะ เรื่อง โก้เลยเนี่ยสายหูซะแม่เอาวันนี้เอาเอฟเอามาเอาสายหูมาฝาก เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี มักสายหู ลูกตัวไหนลูกบ่ครับเนี่ย
ลูก เออเอาอันพอนี่บ่ได้มีใบมี
แต่แต่หูมันยังบ่หูหลายบันไดเนาะมันเป็นหูแบบกระทบ
หลอดหรอกครับ ครับ มันเป็นหูกระทบมาละมันมันบ่แม่นหูเฟื่อย
อืม อืม
หูใบตองซาดหูใบตองกรุงเขานี่ละ
อืม เนี่ยตัวจะสูงดีแท้วะเนาะ <laughs> ดูเลย
ครับ ความสูงนี่แม่นอยู่ดอกความสูงความใหญ่ของเพิ่น
อืมเอา
ลาม
สูงลามเอามาบางใดเนี่ยมามาเมื่อนี้แหละวะเจ๊
ครับเอามาบางเที่ยงเนี่ยรถอ่ะ
เออพอดีเลยเนี่ยเอา
เอามาบางเที่ยงนี่ก็ลงรถแล้วเข้าคอกเลย
งาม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 เลยนี่ เอาเหรียญนะพอลบ เราเอางามมาเลยไทยให้เบิ้ง ไปตลาดเรื่อยบ่พ่อหลบ
ไปครับ ไปตลาดเมื่อไอ้ตอนวันเสาร์ที่ที่ผ่านมานี่บ่ได้ไปครับ
ตลาดงัว คิดว่าอย่างไรตลาดงัวตอนนี้พ่อหลบว่าเอา
ตลาดงัวนี่ผมว่านี่โอ้บนมันเกิดเดือดร้อนก็เดือดร้อนมันก็ที่กระทบกันหมดแล้วว่า
อืม
เขาลบเขาเลี้ยวกันมันก็ที่สะท้อนสะเทือนกันไปเบิดด้วยราคาอันใดก็ได้
อืม พ่อหลบเลี้ยงงัวมาจากปีแล้วเนี่ย
ผมเลี้ยงงัวมาตั้งแต่โอ้ก็ว่ามันอยู่กับพ่อกับแม่ก็เลี้ยงแต่งัวมาละเลี้ยงแต่งัวแต่ควายนี่ละมา
ประมาณสี่สิบปีได้บ่
ครับได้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 ครับ
เคยเห็นราคางัวถูกปานนี้จากเสียบ่
ครับบ่อครับหากมาเพาะหากมาพ่อนี่
<laughs> อันที่ถามเบิ่งเนี่ยผมถามพ่อหลบเบิ่งซิว่า ปีนี้
ครับ
ถูกที่สุดแล้วเนาะพ่อหลบเนาะ
ครับหากพ่อนี่ละหากเห็นนี่ละ
ถูกที่สุดแล้วเนาะ
วางหันก็โอ้ก็ว่ามันได้อยู่ได้กินย้อนเพิ่นอยู่ละกับงัวกับควายน่ะ
เออ เออแต่ตอนนี้ก็ถูก
บัดตานี่เลย ซื้อมาเนี่ยก็ว่าที่ซื้อมาขายไปแล้วล่ะมันที่เป็นจังไดคันบ่ขายบ่ได้ก็เลี้ยงไปจังซี่ละด้วย
ก็มักก็มักเนาะ
ครับมัก
มักก็เลยได้เลี้ยงคือเก่า
ครับมักก็ได้เลี้ยงคือเก่า
ถูกก็เลี้ยงแพงก็เลี้ยงยังว่าแหละ
ครับ
ครับ
ขายไปเลยก็ยังไปซื้อมาอีกคือเก่าน่ะแนวคนมัก
อืมครับ ก็บ่ได้เห็นอันตัวเนี้ยครับคอกเปล่าคอกนี้เป็นงัวโค้งของเรางามๆนะครับตัวบักใหญ่เราซื้อมาสองตัว
ครับ
เราบ่อยู่วันนี้ผมว่าจะพาไปถ่ายให้เบิ่ง นี่แหละครับเรามักงัวเราเลี้ยงถูกก็เลี้ยงแพงก็เลี้ยงเราว่า ถูกขายตามถูกแพงขายตามแพงเราว่า
ครับตามราคาตาม
ตามสถานะตามสถานเวลา
เนื้อผ้าตามราคาพื้นบ้านตามราคาตลาดเพิ่นไปเพิ่นพาเฮ็ดพาทำจังไดก็
อ๋อครับพี่น้องถ่ายให้เบิ่งอาจจะมืดหน่อยนึงนะพี่น้องเด้อเนี่ยอยู่ในคอก
ว่าไป อยากมืดแน่แล้วครับมันบ่ได้อันนั้นมันบ่ได้อยู่โล่ง
อืม เอามาฝาก
คอกมันมืดแน่ คอกมันต่ำเบิ่งตัวนี้มาจะได้อยู่ได้โดนปานใดบ่เลี้ยงของอันนั้นเคยเลี้ยงของดีแน่
อืม เอาเบิ่งใกล้ๆครับลูกของเขาเนี่ยเนี่ย ลูกจะได้พบปียังนี่เหรอ
เอ้าบ่แม่นที่ฝูงเลย
เนาะแม่ก็ทับแล้วได้สี่เดือนแล้วเนาะ
ผมย่านผมตั้งแต่แม่มันมาแล้วแม่เนาะ
แม่ทับว่ามันเด้งตา
ครับ จักมันที่ทับตายไหนครับผมผมก็บ่รู้
เขาทับหลอดนี่ทับยัง
เขาก็เขาทับหลอดนั่นล่ะ
อืมบ่มีบ่ได้ไปหลอดมาบ่
บ่
อืม
ถามเขาเขาก็ว่าเขา ถามเจ้าของแรกเขาเขาก็ว่าคนผู้เขาซื้อต่อมานั่นก็ว่าบ่ได้มา
อืม เอานี่ถ่ายให้เบิ่งครับ
เอามันที่โจมฝูงมันที่ ฝูงบ่ฝูงก็สร้างหัวต่อวัดตั้งแต่เขาทับมาแล้วว่าซั่น
ครับเอาเอามาให้เบิ่งครับมื้อนี้ครับมื้อนี้ก็ขอจบคลิปไปเท่านี้นะพี่น้องเด้อสวัสดีครับ
ครับ